เมื่อเราได้เรียนขั้นคู่ไปแล้วนะครับผม เราจะมาดู ว่าคอร์ดนั้น สร้างจากอะไรนะฮะ ต้องอธิบายก่อนอย่างแรกนะครับผมคำว่าคอร์ดเนี่ยเกิดจากโน้ตที่เรียงตัวณเวลาเดียวกันเนี่ย มากกว่า 3 ตัว ขึ้นไปนะครับผมก็คือ ขั้นต่ำเนี่ยถ้าจะเป็นคอร์ดได้เนี่ยจะต้องมีโน้ตเรียงกัน 3 ตัวนะฮะถึงจะเรียกว่าคอร์ด ซึ่งคอร์ดเนี่ย จะมีตั้งแต่ 3 ตัว 4 ตัว 5 ตัวขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมตามความซับซ้อน ของคอร์ดนะฮะ ถ้าโน้ตเรียงกัน 2 ตัวเนี่ยเราจะเรียกว่าขั้นคู่นะครับผมซึ่งเราเรียนไปแล้วในบทที่แล้ว แต่ถ้าไหร่ที่มันเป็น 3 ตัวเมื่อนั้นก็จะเป็นคอร์ดนะฮะ และคอร์ดที่พื้นฐานที่สุดก็คือคอร์ดที่มี 3 ตัวนะฮะ คราวนี้เราจะมาดูกันเลย คอร์ดแรกนะครับผมก็คือคอร์ดชนิด major นะครับผม เกิดจากการที่เรานำ ขั้นคู่ในสเกลนะผม C major นำคู่ 3 แล้วก็คู่ 5 perfect นะครับผม คู่ 3 major บวกคู่ 5 perfect มันจะได้โน้ต C E G เมื่อโน้ต 3 ตัวนี้ เรียงกันณเวลาเดียวกัน นะผมเราจะเรียกมันว่าคอร์ด C major นะผม นั่นคือที่มาของคอร์ดนะครับผม คอร์ด major ก็จะมีโครงสร้างเป็นโน้ตตัว root ก็คือโน้ตตัว C เป็นสารตั้งต้นนะครับผมหลังจากนั้นประกอบด้วยคู่3 major ก็คือโน้ตตัว E และคู่5 perfect ก็คือโน้ตตัว G นะฮะ และถ้าเป็นคอร์ดอื่นเช่นคอร์ด D major เราก็จะต้องหาสเกล D major แล้วก็หาคู่ 3 กับคู่ 5 มารวมกันนะผมก็จะเป็นคอร์ด D major พูดง่ายๆก็คือว่าโครงสร้างของคอร์ดนั้นก็จะเปลี่ยนตามสเกลนะครับผม ถ้าเราอยากหา คอร์ด E major เราก็ต้องไปดูบนสเกล E major แล้วดูว่าโน้ตตัว root คือ E และโน้ตคู่3 major ของมันคือตัวอะไร และคู่5 perfect ของโน้ตคือตัวอะไรบนสเกล E major นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยสูตรโครงสร้างของ major chord เนี่ยก็คือโน้ตตัว root คู่3 major แล้วก็คู่5 perfect นะครับผม คราวนี้เราลองมาดู C minor บ้าง C minor เนี่ย C minor chord เนี่ยก็เกิดจากโน้ตตัวที่ 1 ก็คือ root ของมัน กับคู่3 minor และคู่5 perfect ถ้าเราดูจากสเกล C minor scale เนี่ย เราก็จะเห็นว่าโน้ตตัว root คือ C คู่ 3 minor คือ E flat และคู่ 5 perfect คือ G เมื่อโน้ต 3 ตัวนี้เรียงกันในระยะเวลาเดียวกัน เราจะเรียกคอร์ดนี้ว่า C minor ซึ่งเป็นหลักการเดียวกันกับการสร้างคอร์ดบน major เลยครับ เพียงแต่ว่าโน้ตตัวที่ 3 นั้นเราใช้ตัวที่ 3 ที่เป็นคู่ 3 minor ในการสร้างคอร์ดนั่นเอง ถ้าเราดูเทียบกันระหว่าง major และ minor เราจะเห็นความสัมพันธ์กันดังนี้ ถ้าเราเริ่มสร้างจากสเกล C major เป็นหลัก เราจะเห็นได้ว่า major chord คือ 1 3 5 ใช้ขั้นคู่ขั้นที่ 1 ก็คือโน้ตตัวแรก ตัวที่ 3 แล้วก็ตัวที่ 5 จาก major scale แต่ถ้าเรามองอีกทีนึงว่าเราสร้างคอร์ด minor scale เนี่ย มันสร้างจาก minor scale ถูกไหมครับ แต่ถ้าเรามองเทียบกับ major ก็คือ1 flat 3 แล้วก็ 5 นั่นก็คือจาก E จะถูกเปลี่ยนเป็น E flat คู่ 3 major ก็จะกลายเป็นคู่ 3 minor เพราะฉะนั้นเวลาเราสร้างคอร์ดเนี่ย เรามองให้เร็วเนี่ย เรามองอิงกับสเกล C major อย่างที่ผมเคยบอกไปตอนต้นแล้วว่า เวลาเราเรียนเรื่องสเกลเนี่ย ให้เราอิง major ก่อน เพราะว่า major เนี่ย จะเป็นตัวหลัก เป็นแกนหลักนะผมทำให้เราคิดเรื่องอื่นได้เร็ว เพราะว่าการมองสเกลอื่น หรือว่ามองคอร์ดอื่นที่เป็นลักษณะแบบอื่นเนี่ย เรามักจะมองเทียบกับ major พูดง่ายๆคือเราจะสร้าง major ก่อน แล้วพอเป็น C minor chord เราก็จะมองว่าคือ1 flat 3 5 จาก major เลย เราจะไม่นั่งมองว่าสร้างสเกล C minor แล้วค่อยไปสร้างคอร์ด minor แต่เราจะสร้างสเกล C major แล้วบอกมันว่ามันคือ flat 3นะครับผม flat 3ของ C major เพราะฉะนั้นโครงสร้างก็จะเป็น1 flat 3 5สำหรับ C minor chord บทต่อไปนะครับผมเราจะมาดูโครงสร้างแบบอื่นๆนะครับผมที่เราใช้ขั้นคู่ในการสร้างนะ บทนี้นะครับผมเราจะมาดูคอร์ดอื่นๆนะครับผมที่ใช้สเกล C major เป็นตัวสร้างนะครับผม คอร์ดแรกเลยก็คือคอร์ด C major นะครับผม C major ประกอบด้วยตำแหน่งที่ 1 3 แล้วก็ 5 นะครับผม ซึ่งก็คือโน้ตตัว C E แล้วก็ G นะฮะ C minor คอร์ด C minor ก็จะสร้างจาก 1 แฟลต3แล้วก็ 5 ก็คือ C E flat แล้วก็ G ต่อไปนะผมเป็น diminished chord diminished chord ก็ จะสร้างจาก1 แฟลต3แล้วก็แฟลต5นะฮะ ซึ่งก็จะได้ C E flat G flat และโครงสร้างอีกอย่างหนึ่งนะผมของคอร์ด3เสียงก็คือ augmented นะครับ augmented เนี่ยก็จะเป็น 1 3 แล้วก็ sharp 5นะฮะ ซึ่งจะประกอบด้วยตัวโน้ตตัว C E แล้วก็ G sharp นะฮะ อันนี้ทั้งหมดเนี่ยก็คือโครงสร้างของ คอร์ด3เสียงนะครับผม ซึ่งเราจะเห็นบ่อยๆเนี่ยก็คือ major กับ minor เนี่ยเราจะเห็นบ่อยนะครับผม diminish แล้วก็ augmented กับ diminished เนี่ยเราจะไม่ค่อยเห็นนะครับผม เราจะเจอในเพลงพวกแจ๊สหรือว่า เพลงที่มันมีคอร์ดที่ค่อนข้างซับซ้อนหน่อยนะครับผม ถ้าเกิดเราเล่นเพลงป๊อปทั่วไปเราจะเจอคอร์ด major minor ซะเยอะนะฮะ ฉะนั้นโครงสร้างที่ผมอยากจะให้จำให้แม่นเนี่ย ก็คือคอร์ด3เสียงเนี่ยเราควรจะจำ major minor ให้อย่างแม่นยำนะผม แล้วก็จำ diminished กับ augmented ให้ได้บ้างก็ดีนะฮะ เพื่ออนาคตเราจะได้ไปต่อยอดกับเพลงแนวอื่นๆนะผมที่มันซับซ้อนมากกว่าการใช้คอร์ดปกติ ต่อไปนะผมเรามาดูโครงสร้างคอร์ดแบบอื่นๆนะครับผม คอร์ด C sus 4นะผม ก็คือ C sus 4นั่นเองนะครับผม ซึ่งจะประกอบด้วยตำแหน่งที่ 1 4 แล้วก็ 5 นะผม ซึ่งจะประกอบด้วย C F แล้วก็ G นะครับผม ต่อไปเป็นคอร์ดที่มี 4 เสียง ก็คือคอร์ด C 7 นะครับผม ก็จะประกอบด้วย 1 3 5 แฟลต7นะ ก็จะเป็น C E G B flat นะ ต่อไปเป็น Major 7 นะครับผม Major 7 ก็จะประกอบด้วย 1 3 5 7 นะครับผม ก็จะเป็น C E G B ต่อไปเป็น Minor นะครับผม Minor 7 ก็จะประกอบด้วย 1 แฟลต3 5 แล้วก็แฟลต7นะครับผม สังเกตนะครับว่าแฟลต3คือ ลักษณะพิเศษเฉพาะของ Minor นะครับอันนี้ต้องจำให้แม่นนะ แล้วต่อไปก็คือ C add 9 อันนี้จะใช้คู่ที่เป็น compound นะผมคู่ที่เกินคู่ 8 มาผสมก็คือ C E G และ D นะผม D จะเป็นโน้ตตัวที่เป็น compound นะครับผมก็คือเป็นคู่ 9 ซึ่งมันก็จะประกอบด้วย 1 3 5 9 นะครับผม จริงๆแล้วจะมีคอร์ดที่มีโครงสร้างมากกว่านี้นะครับผมซับซ้อนกว่านี้อีกนะครับผม แต่ว่า ผมอยากจะให้เราเนี่ย จำเฉพาะเท่าที่จำเป็นก่อนนะครับผม เพราะว่ามันเยอะมาก นะครับผม เราจำคอร์ดที่เราใช้หลักๆกับเพลงป๊อปเพลงร็อกก่อนนะครับผม ในอนาคตเราเรียนทฤษฎีที่สูงมากขึ้น เช่นแจ๊สเช่นอะไรเนี่ยก็จะมีโครงสร้างที่มันซับซ้อนมากกว่านี้นะฮะ โครงสร้างของคอร์ด4เสียงเนี่ยยังมีมากอีกมากมายนะครับผม ซึ่งเราตัดมาให้เฉพาะคอร์ดที่ คนที่เล่นป๊อปคนที่เล่นร็อกก็ควรจะรู้ไว้คร่าวๆนะครับผมก็จะมีลักษณะคล้ายๆดังนี้นะครับผม ใครที่เคยเล่นดนตรีมาก่อนใครที่เคย ดูหนังสือเพลงหรือว่า เคยเล่นคอร์ดมาก่อนเนี่ย คราวนี้คุณจะได้รู้ที่มาของมันว่า ไอคอร์ดที่เราเล่นอยู่ major 7 minor 7 คอร์ด7 คอร์ด9 คอร์ด sus 4 มีโครงสร้างยังไง นะครับผมก็คือโครงสร้างมันจะเป็นดังนี้นะครับผมถูกสร้างมาลักษณะแบบนี้นะครับผม ต่อไปเราก็จะไม่ได้รู้แค่เฉพาะว่าคอร์ดนี้มันจับยังไงแล้วเราจะรู้ ลึกไปกว่านั้นว่าไอคอร์ดที่เราจับเนี่ยมันมีโน้ตอะไรบ้างเราไม่ใช่รู้แค่ วิธีการจับแต่ว่าเรารู้โน้ตที่อยู่ในคอร์ดที่เราจับนะครับผม โอเคนะครับผม สำหรับคนที่หลงใหลในการโซโล่เช่นคุณ เราจะสอนคุณตั้งแต่สเกลพื้นฐาน เทคนิคต่างๆในการโซโล่ รวมไปถึง lick ต่างๆที่มีมากมายให้คุณได้ฝึกซ้อมถึง180 lick โดยเริ่มจากโซโล่ lick ง่ายๆ พัฒนาสู่โซโล่ที่มีความยากและใช้เทคนิคหลายๆอย่างเข้ารวมกัน ถ้านิ้วของคุณไม่มีแรงเรามีแบบเรียน warm up 33 บทที่จะเพิ่มกำลังนิ้วให้คุณ และมีแบบเรียน power chord พื้นฐานมากถึง 61 บท ให้คุณได้ฝึกซ้อม rhythm และจังหวะ รวมถึง 90 บทที่เกี่ยวกับการตีคอร์ดและการจับคอร์ด นอกจากนี้คุณจะได้เรียนทฤษฎีดนตรีมากถึง 50 บทสอนคุณตั้งแต่พื้นฐานยันการวางโครงสร้างเพลง และยังไม่รวมแบบเรียนต่างๆที่เราจะอัปเดตเพิ่มให้คุณในอนาคต เรียนกีตาร์อย่างผู้ชนะกับเราที่GuitarJump